ทุกคนดูนะคะ อย่ากระพริบตาอันนี้ไม่ใช่มายากลนะคะ อันนี้เป็น real time ค่ะ ไม่ได้ยกไปไหนนะคะบิสมิลลาห์ นี่คือข้าวอาหรับนะคะ ข้าวบิริยานีที่เราหุงมาเรียบร้อยค่ะทุกคน และให้ทุกคนดูว่าก้นหม้อนะคะ สมมติว่าเราจะกินแพะเราก็ต้มแพะให้ได้ที่ การกินเนื้อให้ต้มเนื้อให้ได้ที่ ต้องการกินไก่ก็ต้มไก่ให้ได้ที่ พอเราต้มให้ได้ที่เรียบร้อย เราเอาน้ำค่ะใส่ลงไป น้ำเนื้อกระดูกซี่โครงนะคะ ที่กะละต้มมาเรียบร้อย น้ำเท่าไหร่คะ น้ำ700 กรัมข้าวสาร500 กรัมนะคะ ทุกคน ง่ายมากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ฉีกซองลงไปเลย นะคะ นี่เลยค่ะทุกคนแล้วเปิดฝา เปิดซองแล้วเทลงไป แค่นี้จริงๆ แล้วจะมีความหอมของเครื่องเทศ ที่อยู่ในซองนี้ เรียบร้อยแล้ว และในนี้จะมีเขาเรียกว่าเนยบริสุทธิ์อย่าง 100% กิโลละ 800 บาทอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ง่ายมากๆ ไม่มีอะไรที่จะง่ายกว่านี้อีกแล้วค่ะทุกคน และเครื่องนี้นะคะ ใครที่ซื้อไปไว้ใจได้เลยนะคะ ว่าได้ผ่านอย.มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเอาข้าวสารใส่ลงไปนะคะ อยากจะบอกว่ารสชาติเนี่ย อยากจะบอกว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวกินไม่เหมือนกัน บางครอบครัวกินหวาน บางครอบครัวกินเค็ม บางครอบครัวกินรสชาติธรรมดาธรรมดา ไม่มีรสชาติอะไรเลย เพราะเขาต้อง save ตัวเองในเรื่องของอาหารการกิน ที่คลาสทำเนี่ยเป็นรสชาติปานกลางค่ะทุกคน เป็นรสชาติปานกลาง ที่นี่เราจะกินหวานกินเค็มขึ้นอยู่กับพวกเราเลยว่าจะกินหวานเราก็ใส่ลงไป จะกินเค็มเราก็ใส่ลงไปนะคะ ง่ายมากๆเลย คนที่ไม่เคยหุงข้าวมาก่อนในชีวิตนี้สามารถทำได้ค่ะ ง่ายมากๆ ไม่มีอะไรที่จะง่ายกว่านี้อีกแล้ว แค่นี้นะคะทุกคนแล้วปิดฝาหม้อ นี่คือข้าวที่สุกเรียบร้อยแล้ว แล้วกำลังจะแซะข้าวให้ดูค่ะทุกคน นี่ค่ะ ข้าวเม็ดสวยงามมาก ข้าวเม็ดสวยงามมาก แล้วกระทะตัวนี้ไม่ใช่กระทะเทฟลอน เป็นกระทะหินแกรนิตค่ะ ไม่ใช่กระทะเทฟลอนนะคะ ใช้เวลาสั้นๆ มีเพียงแค่ข้าวเนี่ย จะให้ทุกคนดูว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายมาก นะคะ แล้วให้ทุกคนดูถึงศักยภาพ อยากจะให้ทุกคนดูถึงศักยภาพของหม้อหลังจากที่หุงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนดูนะคะ อย่ากระพริบตา อันนี้ไม่ใช่มายากลนะคะ อันนี้เป็น real time ค่ะ ไม่ได้ยกไปไหนนะคะบิสมิลลาห์ นี่คือข้าวอาหรับนะคะ ข้าวบิริยานีที่เราหุงมาเรียบร้อยค่ะทุกคน และให้ทุกคนดูว่าก้นหม้อนะคะ สมมติว่าเราใช้ข้าว1 กิโล ทุกอนูเม็ดเราใช้ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ได้พาไปไหนเลย ติดก้นหม้อไม่เป็นดั้งข้าวเลย ข้าวนี่ซองเดียวนะคะ มาเป็นกระทะใหญ่แบบนี้มาเลย นี่คือข้าวซองเดียวนะคะกะละเคยแพ็คเป็นข้าวเนี่ย8 จานด้วยกันนะคะ โอเค